อัปเดตคู่มวยมันอีกหนึ่งคู่ จับ 2 ตัวท็อปที่มีชื่อติดในแรงกิ้ง ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์มาเผชิญหน้ากัน ระหว่าง โจ ณัฐวุฒิ จอมบู๊มาดนิ่งวัย 35 ปีจากเมืองย่าโมโคราช พบกับ บัมปารา คูยาเต้ มวยเชิงสูงวัย 29 ปีจากฝรั่งเศส ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท เสริมทัพความเร้าใจในศึก ONE 170 ที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.สำหรับโจ ณัฐวุฒิ โชว์ฝีมือใน ONE ครั้งแรกเมื่อปี 2561 ฝากผลงานได้อย่างโดดเด่นในรุ่นเฟเธอร์เวทในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ปัจจุบันรั้งอันดับ 2 ของแรงกิ้งมวยไทย โดยเคยมีโอกาสท้าชิงเข็มขัดจากตะวันฉาย PK แสนชัยมาแล้ว ในศึก ONE 167 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวสามารถสู้กับแชมป์โลกรุ่นน้องได้อย่างสนุก ก่อนจะพ่ายคะแนนเสียงข้างมากพลาดครองบัลลังก์อย่างน่าเสียดาย ไฟต์ล่าสุดโจ ณัฐวุฒิได้โอกาสวัดสกิลมวยไทยกับซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์เฉพาะกาล ที่รั้งอันดับผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้ง และมีดีกรีอดีตเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดมาแล้วเช่นกัน โดยเกมจบลงที่โจเป็นฝ่ายพ่ายน็อกไปในศึก ONE ลุมพินี 81 เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ครั้งนี้โจตั้งใจกลับมาเก็บชัยชนะเพื่อกอบกู้ศรัทธาและความมั่นใจ และที่สำคัญเขาต้องรั้งเก้าอี้ตัวท็อปของตัวเองให้แน่น จากคู่แข่งจอมแกร่ง บัมบาร่า เพื่อโอกาสกลับไปชิงเข็มขัดอีกครั้งในอนาคต ด้านบัมบาร่าจากฝรั่งเศส มาพร้อมดีกรีแชมป์โลก WMC มวยไทย ที่เพิ่งคว้ามาได้สำเร็จเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา โดยเขาเปิดตัวกับ ONE ในศึก ONE Fight Night 15 เมื่อเดือนตุลาคม 2566 แต่ยังแจ้งเกิดไม่สำเร็จ โดยพ่ายคะแนนเอกฉันท์ซากีเอลเตคิติ จากอิรัก อย่างไรก็ตามในไฟต์ล่าสุดบัมบาร่าเรียกคืนฟอร์มเก่งพลิกเกมจากโดนนับ 8 ร่วงไปก่อน กลับมาปล่อยหมัดขวาเอาชนะลุคลิซซี่ จากสหรัฐอเมริกา ที่ครองตำแหน่งมือวางอันดับ 5 ของแรงกิ้งรุ่นนี้ในขณะนั้น ในศึก ONE Fight Night 23 เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม ส่งให้เขารั้งอันดับ 4 ของแรงกิ้งในปัจจุบัน โดยครั้งนี้เขาตั้งใจจะปราบโจที่อันดับแรงกิ้งสูงกว่า เพื่อลุ้นโอกาสนั่งแทนที่ ซึ่งหมายความว่าเขาจะขยับเข้าใกล้บัลลังก์แชมป์โลกมากขึ้น นับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนกีฬาชาวไทยไม่ควรพลาด ต้องรอลุ้นกันว่าโจณัฐวุฒิจะต้านแกร่งบัมบาร่าและสามารถรั้งอันดับในแรงกิ้งไว้ได้หรือไม่ เชื่อเลยว่างานนี้ทั้งคู่ต้องสู้กันไฟลุก ติดตามลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกัน สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนาม ผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ